คุณผู้ชมคะวันคนโสดวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด ได้เป็นเทศกาลช้อปปิ้งประจำปีนะคะซึ่งแต่ละปีก็ได้เห็นคนจับจ่ายกันมโหฬารนะคะปีนี้สำหรับเทศกาล 11.11 แพลตฟอร์มขนาดยักษ์ของจีนอาลีบาบาก็เปิดเผยนะคะว่าคนจับจ่ายกันมากทีเดียวแต่ก็ยังถือว่าโตน้อยกว่าปีที่ผ่านมาค่ะ มีรายงานว่ายอดขายของอีคอมเมิร์ซอาลีบาบาในเทศกาลวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด ที่จัดขึ้นเป็นเวลา สิบเอ็ด วันยอดขายมากขึ้นแต่ถือว่าเพิ่มขึ้นน้อยที่สุดตั้งแต่เริ่มเทศกาลนี้มาตั้งแต่ปี สองพันเก้า คือเพิ่มขึ้น แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะคะปีที่ผ่านๆมายอดขายเพิ่มขึ้นเป็นเลขสองหลัก ยอดช้อปปิ้งสำหรับปีนี้อยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่น ล้านหยวนหรือประมาณ แปดหมื่นสี่พันห้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐคิดเป็นเงินไทยประมาณ สองจุดแปด ล้านล้านบาทค่ะ